อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกระสาบนะฮะ วันนี้ ขอต้อนรับเพื่อนๆบรรดาชาวนักสะสม แบงค์และเหรียญกระสาบทั้งหญิงและชายทุกๆท่านเลยนะฮะ ที่ชมอยู่ในขณะนี้ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของ ป.ป.ลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับคลิปนี้น่าจะเป็น คลิปที่ สิบสอง สิบสาม แล้วนะฮะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมทุกๆท่านเลยนะฮะ และฝากขอบคุณไปยังบรรดาเพื่อนๆที่กดติดตามช่องของ ป.ป.ลานะฮะ เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตาม ช่องของ ป.ป.ลาอีกช่องหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญกระสาบ หายากติดอันดับหนึ่งฮะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งนะฮะเหรียญสิบบาทสองสี ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ดฮะ เพื่อนๆหลายคนคงจะทราบ แล้วด้วยนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีที่ติดอันดับหนึ่งนะฮะในการหายากคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามามาในวงการสะสมเหรียญใหม่ๆเนี่ย ให้ท่านดูคลิปนี้ไว้นะฮะ ครับจะเป็นประโยชน์ ต่อตัว ของ ท่านผู้ชมเอง วันนี้มีเวลามีโอกาส ป.ป.ลาจึงนำเหรียญหายากติดอันดับหนึ่งชนิดราคาสิบบาทสองสีในรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชม เพื่อเพื่อนๆ จะได้มีความรู้ว่าอ๋อเหรียญนี้ติดอันดับหนึ่งนะถ้าหากเพื่อนๆท่านผู้ชมเจอเนี่ย จะได้ไม่ต้องเอาออกนำมาใช้จ่ายนะฮะ ถ้าเราไม่รู้เราใช้จ่าย หมุนเวียนไปในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะปล่อยไปซื้อของ เอาไปซื้อของเอาไปใช้จ่ายแต่ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมรู้แล้วว่า เหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ย เขาหายากติดอันดับหนึ่งและมีราคาการซื้อขาย อยู่ในชีวิตประจำวันปัจจุบันนี้นะฮะเพื่อนๆจะได้รู้ฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ทางด้านยอดจำนวนการผลิตของ เหรียญเหรียญนี้นะฮะ เขามียอดจำนวนการผลิตออกมาไม่มากค่ะ สมแล้วที่ กำลังเป็น กระแสการสะสมและมีราคาการซื้อขายฮะ ยอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชมนะ เขาผลิตออกมาเพียง หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะฮะ หกหมื่นสองร้อย เหรียญเนี่ยถือว่าผลิตออกมาน้อยนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ฉะนั้นเหรียญนี้พศนี้นั้น จึงเป็นเหรียญหายากติดอันดับหนึ่งของเหรียญสิบบาทสองสี ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ เหรียญนี้ หากเพื่อนๆพบเจอเนี่ย ให้เก็บไว้ได้เลยนะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าท่านพบเจอเนี่ย หมายความว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย เจอเหรียญที่ผลิตน้อยหายากติดอันดับหนึ่งฮะอนาคตราคาสูงอย่างแน่นอนฮะ เพราะว่าทางปัจจุบันวันนี้นะเพื่อนๆท่านผู้ชม เขามีการซื้อขายแล้วนะฮะเหรียญนี้ มีการซื้อขายแบบเป็นทางการจริงๆแล้วนะฮะหลายๆร้านที่เปิดรับซื้อเนี่ย ก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดกันเกือบจะทุกช่อง คือถ้าเรามีเนี่ย สามารถขายได้เลยนะฮะ ยอดจำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญ ทางด้านราคาซื้อขายนะเพื่อนๆท่านผู้ชม คือที่จริงแล้วเหรียญผ่านใช้เนี่ย น่าจะเริ่มกันที่เหรียญละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย อันนี้ผ่านใช้นะเพื่อนๆท่านผู้ชม เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะอยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเข้าใจว่าการที่ทางร้านตั้งมาเหรียญละ สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยเนี่ย ทั้งนั้นทั้งนี้เขาคงต้องขอดูเหรียญเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมอีกนะฮะ คือเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ต้องการขายเหรียญแต่เหรียญแต่ละชนิดแต่ละราคาเนี่ยอยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทราบว่า ท่านผู้ชมคงจะต้องทำใจนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าวงการ สะสมเหรียญกษาปณ์วงการเหรียญบ้านเราเนี่ย เป็นราคาที่ไม่แน่นอนนะฮะ คือจะยกตัวอย่างนะฮะเขาจะประกาศรับซื้อบอกเหรียญ อ่าสมมุตินะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยเริ่มสตาร์ทเริ่มต้นผ่านใช้เนี่ย เหรียญละห้าร้อย เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ บางครั้งบางคราวเนี่ยถ้าเกิด เจ้าของร้านเนี่ยเขาได้ได้เหรียญไป เยอะๆแล้วเนี่ย เขาก็จะประกาศ ประกาศ ทางด้านราคาที่อาจจะต่ำลงนะเพื่อนๆท่านผู้ชม มากไปกว่านั้นเนี่ย สภาพเหรียญนะฮะถ้าสภาพเหรียญนะใช้คำว่าสภาพเหรียญที่ค่อนข้างแย่เนี่ย ราคาอาจจะต่ำกว่า จะต่ำกว่าที่ที่เขาประกาศรับซื้อนะฮะ หรือถ้าเหรียญสภาพดีเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ผ่านใช้ที่ยังอยู่ในสภาพสวยเนี่ย จะมากกว่าทางทางด้าน ทางร้านบอกรับซื้อไว้นะฮะ ครับคืออยากเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย เข้าใจเข้าใจในในทางด้านราคาซื้อขายด้วยนะฮะไม่มีการไม่มีความแน่นอนอยู่คงที่นะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมเข้าใจเนี่ย ก็ก็จะเป็นผลดีต่อเพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ ทางด้านราคาซื้อขายเราทราบกันไปแล้วนะฮะครับ ว่าอาจจะห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะฮะผ่านใช้ ถ้าไม่ผ่านใช้นะเพื่อนท่านผู้ชม เป็นพันเลยนะฮะอาจจะพันกว่าด้วยซ้ำไป ฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมพบเจอเนี่ย เก็บได้เลยนะฮะเก็บได้เลยเหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ให้เพื่อนๆเก็บได้เลยนะฮะ อยากจะบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่า เหรียญเนี้ย เขาจะมีใส่แพ็คใส่ใส่กล่องมานะกล่องเล็กๆอ่าเรียกคำว่าแพ็คนะฮะ ออกมาจากกรมธนารักษ์ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมเคยเห็นนะ เหรียญนั้นนะฮะถ้าเกิดอยู่ในกล่องแพ็คเนี่ย เหรียญหนึ่งตก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะเพื่อนๆท่านผู้ชมตก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของป.ปลาอีกช่องหนึ่งนะฮะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่คิดว่า ชมคลิปของช่องป.ปลาแล้วเนี่ย ได้สาระได้ความรู้มีประโยชน์กับตัวของท่านผู้ชมเองนะฮะ ผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่ง ทางด้านคลิปวิดีโอหรือคำบรรยายวันนี้ป.ปลาขอกราบ ขอโทษกับประธานอภัย กับเพื่อนๆท่านผู้ชมด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะ พาเพื่อนๆมาชมเหรียญกระสาบหายากชนิดราคาอื่นๆนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ได้ได้ติดตามได้สาระความรู้กับคลิปที่ทำออกไปแต่ละครั้งนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ที่จริงแล้วเพื่อนๆท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ ถ้าหากเพื่อนๆท่านท่านผู้ชมพบเจอนะฮะมีอ่ามีพ่อค้าหรือคนที่เขาขาย ในราคาเหรียญหนึ่งนะที่ต่ำกว่าห้าร้อยอันนี้พูดถึง สภาพที่ผ่านใช้นะฮะ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยซื้อเก็บไว้ได้นะฮะ ซื้อเก็บไว้ได้ฮะถ้าเกิดท่านเพื่อนเพื่อนๆท่านผู้ชมเห็นนะฮะให้ซื้อเก็บไว้ได้เลยครับเพราะว่าอนาคตเนี่ย เราจะหายากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ จะหายากยากเท่าไหร่ราคาก็จะสูงไปเท่านั้น ฉะนั้นเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยถ้าคิดจะลงทุนกับเหรียญเหรียญนี้ถ้าต่ำกว่าห้าร้อยหรือห้าร้อยบาทนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากลงทุน ซื้อมาเก็บสะสมไว้เพื่อเก็งราคารอราคาในวันข้างหน้าเนี่ย แนะนำนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เก็บไว้ได้ซื้อเก็บไว้ได้เลยนะฮะถ้าเราไม่เดือดร้อนกับการเงินนักนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลา ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ